ครับผมสวัสดีครับ อีกคลิปหนึ่งครับผมพี่น้อง หลังจากที่เขาเลื่อย เรามาจาก วันนี้ก็ แกลงมาไว้ตรงหน้าครับพี่น้อง ก็จะมีไม้ปูแหน่สังกะสีเก่านะครับผม ค่อยๆเฮ็ดไปครับพี่น้อง นี่สร้างเพิ่นกำลังขนลงครับผมใส่สาลี่ ลากมา ไม้ก็ประมาณนี้ เพิ่มเติมเนี่ยที่ เลื่อยมาไว้เสริมผมพี่น้อง เสริมเพิ่มเติมน่าจะไม่พอนะครับ ตอนนี้ลง ก็บ่รู้ว่าที่ ขาดเหลือ มากน้อยส่ำใดคันบ่พอพุ่นพี่น้อง หางหน้าพุ่นต้นพุ่นสองต้น ที่มาจัดการหรืออาจจะได้ซื้อมาใส่ครับ เสาที่สั่งมาครับพี่น้อง เสาปูนนะครับ บรรยากาศ สถานที่ตรงนี้ก็คำขี้เหียนครับพี่น้อง หลังวัดป่านะครับ ตำบลพลงามอำเภอเดชจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม อันนี้ก็เป็นพื้นที่ของสวนป่าของเราครับผม นี่คือสวนยางนานะครับ ไม้พะยูงนะครับกำลัง เติบโตนะครับผม บรรยากาศครับผม ถ้าเบิ่ง เถียงว่ามันจะเป็นรูปลักษณะแบบไหนนะครับผม ไม้จะพอบ่นะครับ สร้างเพิ่นกำลัง ขนลงครับ ไม้น่าจะบ่พอมากกว่านะครับผม โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวถ้าติดตามตอนต่อไปครับว่าเถียงเขาจะเป็นจังไดครับ บรรยากาศ มาหาคน จ้างรื้อถอนนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ